เขาให้เงินค่ารถเมล์คนแก่ 15 บาท จากเงินเดือน 9,000 โดยไม่รู้ว่าคนแก่คนนั้นเป็นเจ้าของตึก 30 ชั้น ที่เขายืนเฝ้าอยู่ทุกวัน สมชายอายุ 58 ปี ทำงานเป็นรปภ.มา 20 ปี เงินเดือน 9,000 บาท ยืนเฝ้าตึกวันละ 12 ชั่วโมง เขามีภาระหนักอึ้ง เมียป่วย ต้องกินยาทุกเดือน ค่ายาเดือนละ 2,500 บาท ลูกสาวเรียนมหาวิทยาลัย ค่าเทอม 25,000 ต่อเทอม ทุกเดือน สมชายเหลือเงินใช้ไม่ถึง 1,000 บาท แต่เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยขอให้ใครช่วย ลำบากก็ลำบาก แต่ยังมีแรงทำงานก็ต้องสู้ คืนหนึ่ง เกิดเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คืนนั้นเขาเห็นคนแก่คนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าตึก ชายแก่ผมขาว ตัวเล็ก ผอมแห้ง ใส่เสื้อยืดเก่าๆ ดูแล้วไม่ต่างจากคนเร่ร่อน สมชายเดินเข้าไปถาม ลุงครับ ลุงเป็นอะไร ทำไมร้องไห้ กระเป๋าหาย เงินก็หาย บัตรก็หาย ไม่รู้จะกลับบ้านยังไง บ้านลุงอยู่ไหนครับ รังสิตไกลมาก ไม่มีเงินขึ้นรถเมล์เลย สมชายยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในกระเป๋าเขามีเงินแค่ 47 บาท เงินกินข้าวที่เหลือถึงสิ้นเดือน แต่เขาก็ล้วงออกมา หยิบเหรียญ10กับเหรียญ5ลุงครับ ผมมี 15 บาทพอดี ค่ารถเมล์ลุงเอาไปขึ้นรถกลับบ้านนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกเก็บไว้เถอะ ไม่เป็นไรครับลุง ผมยังหนุ่ม ผมเดินกลับบ้านได้ ลุงมองหน้าสมชายนิ่งๆ น้ำตาคลอ หลานชื่ออะไร
สมชายครับรปภ.ตึกนี้แหละครับ ลุงรับเงินไป พยักหน้าขอบคุณ แล้วขึ้นรถเมล์หายไป สมชายไม่รู้เลยว่า ลุงคนนั้นเป็นใคร วันต่อมา สมชายมาทำงานตามปกติ แต่วันนั้นพนักงานทุกคนวิ่งวุ่นทำความสะอาดกันใหญ่ น้องๆ เกิดอะไรขึ้น พี่ไม่รู้หรอ วันนี้เจ้าของตึกจะมาตรวจ ได้ยินว่ารวยมาก สมชายรีบไปยืนประจำที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่นานต่อมา รถหรูขับมาจอดหน้าตึก ประตูเปิด คนที่เดินลงจากรถคือลุงคนเดิมที่เขาให้เงิน 15 บาท แต่วันนี้ลุงใส่สูทราคาแพง มีชายชุดดำเดินตามเป็นขบวน ผู้จัดการตึกรีบวิ่งมาต้อนรับ สวัสดีครับ คุณพ่อ ยินดีต้อนรับครับ สมชายขาสั่น พูดไม่ออก ลุงเดินตรวจตึกไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่สมชายยืนอยู่ ลุงหยุด แล้วหันมามองหน้าสมชาย สมชายจำลุงได้ไหม สมชายตัวสั่น รีบก้มหัว ลุงไง ลุงที่นั่งร้องไห้หน้าตึกทำกระเป๋าหาย ลุงหันไปพูดกับผู้จัดการ คืนนั้น ลุงทดสอบพนักงานทุกคนในตึก ลุงแกล้งทำเป็นคนจน นั่งขอความช่วยเหลือ พนักงาน 47 คน เดินผ่านหน้าลุงไป ไม่มีใครสนใจ มีคนเดียวที่หยุด คนเดียวที่ถาม คนเดียวที่ห่วงใย คือคนนี้ สมชายน้ำตาคลอ เขาเงินเดือน 9,000 แต่ยอมให้ลุง 15 บาท ค่ารถเมล์15 บาทสำหรับคนอื่น อาจไม่มีค่า แต่สำหรับคนที่มีแค่ 47 บาท มันคือ1 ใน 3 ของทั้งหมดที่เขามี ลุงหันมาจับมือสมชาย สมชาย ผมอยากขอบคุณ ไม่ ไม่ต้องครับท่าน ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ นั่นแหละ สิ่งที่ผมตามหามาตลอด ลุงหันไปพูดกับผู้จัดการ ตั้งแต่วันนี้ สมชายไม่ต้องเป็นรปภ.อีกแล้ว สมชายหน้าซีด ท่าน ผมทำอะไรผิดหรือครับ ผมต้องการงานนี้ ผมมีลูกเมียต้องเลี้ยง ผมรู้ ลุงหยิบซองเอกสารออกมา ตั้งแต่วันนี้ สมชายจะเป็นผู้จัดการอาคาร เงินเดือน 45,000 บาท สมชายตัวแข็ง น้ำตาไหลพราก ผมต้องการคนที่มีหัวใจ มาดูแลตึกผม ไม่ใช่คนที่มีแค่ตำแหน่ง สมชายก้มกราบลุง ร้องไห้โฮ ขอบพระคุณครับ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ลุงได้ยินว่า ลูกสาวสมชายเรียนเก่งมาก มูลนิธิของผมจะให้ทุนลูกสาวสมชาย เรียนจนจบปริญญาโท สมชายพูดไม่ออก ได้แต่กราบซ้ำแล้วซ้ำเล่า 3 เดือนต่อมา สมชายนั่งอยู่ในห้องผู้จัดการอาคาร ไม่ต้องยืนตากแดด 12 ชั่วโมงอีกต่อไป เมียได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายลุงออกให้ทั้งหมด ลูกสาวได้ทุนเรียนจนจบ ไม่ต้องห่วงค่าเทอมอีกแล้ว วันหนึ่ง ลูกสาวมาหาที่ออฟฟิศ พ่อ หนูอยากถามอะไร ถามอะไรลูก วันนั้น พ่อเหลือเงินแค่ 47 บาท ทำไมพ่อถึงให้คุณลุงไป 15 บาท สมชายยิ้ม เพราะพ่อยังมี 32 บาทเหลืออยู่ แต่คุณลุงไม่มีแม้แต่บาทเดียวจะกลับบ้าน คนที่มีน้อยกว่าเรา สมควรได้รับความช่วยเหลือก่อนเสมอ 15 บาทไม่ได้เปลี่ยนชีวิตลุง แต่มันเปลี่ยนชีวิตคนที่ให้ บุญไม่เคยหายไป มันแค่รอวันกลับมา ถ้าชอบเรื่องนี้กดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า